ความเดิมตอนที่แล้วคือผมตัดคลิปไม่ทัน ความเดิมตอนนี้ผมก็ตัดคลิปไม่ทันอีกนะครับ ไม่มี intro แล้วกันใส่ intro ได้เท่พอไปกดไลค์คลิปนี้ให้ผมถึงสี่ร้อยไลค์หน่อยนะครับ ไปดูเลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ผมสองไทม์วันนี้นะครับเราเล่น Minecraft Pixelmon กันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับไม่ใช่การจับเทพนะครับเพราะเราจับเทพมาหลาย part และเบื่อแล้วนะขอพักเรื่องจับเทพสักแป๊บหนึ่งนะครับภารกิจของเราในวันนี้นะครับเราจะทำการสร้างร่างไดแม็กให้ได้นะครับผมหรือไดนาแม็กนะฮะซึ่งไดนาแม็กเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นของเป็นของใหม่ในโปเกมอนนะครับผมที่โผล่เข้ามาในภาคก็ซอสชิวผมจำไม่ได้แล้วน่าจะซอสชิวนะซึ่งความสามารถของมันนะครับจะทำให้โปเกมอนของเรานะครับตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็มีร่างแดงเหมือนแบบ feel แบบร่างทองอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งการที่เราจะทำการตามหาร่างไดแม็กนะครับผมต้องทำภารกิจให้สำเร็จก่อนนะครับเพื่ออุปกรณ์ที่สามารถแปลงร่างโปเกมอนเป็นไดแม็กได้นะครับนั่นคือผมจะไม่ได้ต้องหา เอ็น พี ซี ที่มี quest สีชมพูนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราขอหา เอ็น พี ซี กันก่อนนะครับเพราะเรามีหมู่บ้านเยอะพอตัวนะน่าจะหา เอ็น พี ซี ได้ง่ายอยู่แต่ในระหว่างที่เรารอ quest เกิดนะครับผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปทำการตามหาไอ้พวกตำนานรอก็ได้นะครับเพราะว่า quest ไดนาแม็กเนี่ยโอกาสที่จะเกิดนะครับมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเขียนมาก่อนใช่ป่ะว่าแบบ the falling star feel warm to touch อะไรประมาณเนี้ยอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว quest มันก็จะโผล่มาเองนะครับผมระหว่างที่ผมรอ เอ็น พี ซี มันทำการ summon quest ออกมานะครับขอซื้อของก่อนเลยครับ Ultra Ball ซื้อได้ลูกเดียวตังค์ผมมีไหมไม่กี่พันอะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่ก่อนตังค์โคตรเยอะผมว่าต้องไปหาพีระมิดเพิ่มแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปไหนกันนะครับผมว่าเราทำการนี่ก่อนดีกว่าปาปา Ender Eye แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคผมต้องทำการไปตามหา The End ก่อนนะครับผมนะซึ่ง The End มันจะทำการตรงไปในเส้นทางนี้นะครับเพื่อไปตามหา The End กันก่อนเพราะว่าก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมว่าการตามหา The End ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับเนื่องจากว่ามีโปเกมอนที่อยู่ใน The End หลายตัวที่ผมต้องไปจับนะครับคือคือหลายตัวจริงๆไหมทุกคนนะลิงไฟเกิดบ้าโอ้จับก็ได้ครับอ่ะบอลอะไรดี level ball แล้วกันเนาะมันห่างกันเยอะมากโอกาสจับติดก็รัวๆครับและ level ball เนี่ยเราก็แทบไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ได้จับโปเกมอนตัวเล็กๆแบบเนี้ยเนี่ยติดละโอ้ผมน่าจะเอา False Swipe ปาไปก่อนจะได้ไม่ทันเฮ้ยไอ้มังกรตัวนี้ร่างสองนี่ว่าขี้เกียจจับอะ <laughs> เรามีร่างหนึ่งแล้วอะโอเคครับไปข้างล่างนี้น่าจะมี stronghold ซ่อนอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราลองขุดลงไปดูข้างล่างเลยดีกว่าครับข้างล่างนี่บ้าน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 เจอหินมาละหินมาละนี่หรือเปล่า ดูไม่น่าใช่ stronghold เลยว่ะดูแปลกๆนี่ไงใช่ปะไอสปายสุดยอดครับ stronghold มาโอเคครับมาถึง stronghold กันแล้วนะครับก็ผมต้องฆ่า Dragon เหรอถามจริงคือผมต้องฆ่าจริงๆใช่ไหมโอเค ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาฆ่ามันด้วยอ่ะไม่เป็นไรครับผมคิดว่าเราเราน่าจะโทษคอยทุบๆทุบๆพวกนี้ได้มั้งมั้งนะไม่มั่นใจเหมือนกัน ลองดิอุ้มเออได้อยู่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  อุ้ยมีเมตากอสเกิดที่นี่ด้วยเหรอเนี่ยเกิดได้ไงเนี่ยไอ้กระจอกโอเคครับอันนี้ได้เป็นต้นที่สามารถเก็บ Ender Pearl ได้นะครับถือว่าดีต้องรอมังกรมันบินลงมานะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยฆ่าเขานะครับผมตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรมังกรได้ครับอาวุธเราก็มีน้อยน้อยตัวอะไรอีกเนี่ยอ้าวบินลงมาแล้วบินลงมาแล้วบินลงมาแล้วดูดิอาวุธผมมีแค่แบบแค่แค่ของที่มันไม่ควรมีอ่ะจะสู้ได้ไหมเอา pickaxe ตีมังกรโคตรโง่เลยชาติหนึ่งมาถึงตายอ่ะทุกคนมาไอ้มังกรนี่ไม่น่ารอดผมเตรียมอุปกรณ์ฆ่ามังกรแบบเบิ่มเบิ่มคือหรือว่าว้าว ช่วยด้วยกูโง่ เมื่อไหร่ผมจะเลิกโง่สักทีวะผมอยากรู้เหลือเกินนะไม่ไม่เซ็นตัวเลยไม่เซ็นเซ็นตัวเลยเซ็นตัวบินไม่ได้มาต่อมามามามังกรโง่โดนเตียงแน่ครับรอบนี้ผมไม่มีธนูนะผมใช้เตียงระเบิดมันนี่แหละมังกรหน้าโง่ดีโดนผมแน่นอน
A few moments later.
มาจั่ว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 เรียบร้อย ว้าวจบแล้วเว้ยมังกรนั่งโง่ เรียบร้อยครับอันนี้คืออะไรหัวใจมังกรเหรอโอเคครับมาเรียบร้อยผมก็ทำการฆ่ามังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปภารกิจของเรานะครับผมก็คือว่ามาต่อบันไดเพื่อขึ้นไปในนี้ให้ได้นะครับผมเพราะภารกิจของเราในวันนี้ที่ผมมา The End เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งคือผมอะต้องมาจับไอ้เจ้าตัวเดออกซิสให้ได้นะครับซึ่งเดออกซิสเนี่ยมันจะเกิดแค่ที่ The End เท่านั้นนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องปาเข้าไป ไป อูอูที่ไหนวะเนี่ยเคียวต้องหาที่มันเป็น biome ที่เรียกว่า The End Highland นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเจ้าเดออกซิสก็จะเกิดนะครับซึ่งผมคิดว่าเจ้า The End Highland อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น biome ที่ผมคิดว่าหายากอยู่นะหายากอยู่หายากอยู่เนี่ยบินมันจนเจอเรือเอ้ยแต่เรือนี่ผมเก็บไว้ก่อนเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเลจิที่ผมสามารถสร้างได้ปะแต่ถ้าจำไม่ผิดนะมานี้โอเคครับได้ที่ปรุงยามาก็ดีอันนี้โอ้ยของพลังจิตสวยงามอันนี้ก็ทิ้งอะไรก็ได้ครับใช้ปีกเอาโอเคผมว่าใน biome แถวนี้แหละนะเดออกซิสก็จะเกิดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทำการเช็ค spawn ดูนะครับผมมันขึ้นว่าอีกหนึ่งนาทีดีออกซี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว้าวในที่สุดก็ได้จับดีออกซี่แล้วดีออกซี่เกิดใน The End biome ครับมาแล้วอยู่ตรงไหนเอ่ยหนุ่มนี่ไงนี่นี่นี่โอ้โห ดูมันเกิดโคตรน่ากลัวมันยืนบล็อกเดียวเลยเหรอเพื่อนโอ้โห ขอปาจากระยะแบบไกลๆได้ไหมดูมันเกิดดิกูเกิดโคตรน่ากลัวคือมันผลักผมตกได้นั่นน่ะ ระวังตกแล้วกันนะมาถึงตัวผมเนี่ยระวังตกแล้วกันนะ Air Slash ไปทีนึง แรงนักเหรอเราอะหลายรอบแล้วเราอะนี่ False Swipe ไปครับเรียบร้อยต่อไปลาปัสออกมาเอามันตกไปข้างล่างแล้วมันจะตายหรือเปล่าไม่น่าตายนะจะเริ่มคิด เวลามันตกมันตกไปคูเพลแล้วมารับต่อไปครับใช้บอลจับนะครับผมบอลที่จับผมใช้ Fast Ball นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวคิซิสนี่จะเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เรียกว่าความเร็วระดับสูงนะครับผม Fast Ball ก็มีโอกาสที่จะจับติดเยอะกว่านะครับ Fast Ball รัวๆ Fast Ball รัวๆเฮ้ยตื่นอีกแล้วเราอะไป นี่จับติดแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผมบอกแล้วนี่ใช้ Fast Ball สำหรับเรโอคิซิสนะฮะเพราะมันโปเกมอนที่ความเร็วสูงเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดเผื่อเราเบื่อไม่อยากกลับบ้านกันรอตรงนี้นะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเลจิเกิดนะครับมันชื่อว่าเลจิเล็กคิอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือมันเป็นตัวไฟฟ้าอ่ะซึ่งมันจะเกิดนะครับในที่แห่งนี้ผมก็ทำการสามารถสามารถรอได้ครับสามารถรอได้ตัวนี้ชิวๆอยู่แบบไหนๆเราก็มา The End แล้วใช่ป่ะเราก็แบบเอาให้ครบทุกตัวใน The End ครับจะได้แบบกลับบ้านแบบมีความสุขอันนี้คือความชอบส่วนตัวผมเหมือนเดิมนะครับผมอะเป็นคนที่ชอบพวกเลจิมากๆนะครับอันนี้คือความชอบเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมเลยต้องไล่ทำการไล่จับพวกเลจิแบบตอนเห็นเลจิกิกัสครั้งแรกอะตอน Diamond Pearl แบบว้าวมากแบบอ้าวเลจิกิกัสเลยวันนี้ผมก็เลยแบบชอบเลจิมาตลอดมาเสมอมาเสมอไปจริงเปลี่ยนชื่อ part ได้เลยนะเนี่ยเปลี่ยนชื่อ part เป็นไล่จับเทพต่างมิติ น่าจะได้อยู่ฮูป้ากูป้าพ่อมึงอ่ะกูไม่ได้ได้ฮูป้าเดี๋ยวอีฮูป้าเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เกิดมาสิบหกเปอร์เซ็นต์นะมันเกิด และจิไม่เกิดกูท่อแมนไอ้ฮูป้านางโง่มันทำหน้าละเลื่อนอยู่อีกไอเรานี่ก็รอเอารอเอารอไปแน่นอนว่าเราก็ต้องมาเตรียมพร้อมจับโปเกมอนทุกตัวอยู่แล้วเนาะทุกคนนี่ไงอีเทอร์ฮัสเกิดหูย จิบหายแล้วตัวมันปักเอกเลยจะไหวหรือเปล่าเหอะไม่มั่นใจนะครับอันนี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรแบบไม่ได้ไม่ได้เตรียมแบบของขั้นโหดมาด้วยคือตัวมันแบบดูน่ากลัวมากอะแล้วในโปเกมอนมันคือบอสตัวใหญ่เลยใช่ป่ะบอสครั้งยิ่งใหญ่อะรอดูครับซิสเซอร์ไปเอ้ยทำอะไรแมลงไม่ได้รู้กระจอกไอ้น้องนะพิษทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้องพิษทำอะไรพิษทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้องโดนโดนโดนยาวๆโดนยาวๆโอ้โหน่าจะแพ้ทางซิสเซอร์ผมแล้วนะครับนะนึกว่ามันจะเก่งดูตัวซะโหดโหดอู้เจ็บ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 โอ้ยคิดที่เขาฮิตอะไรแล้วอะหลับไปถึงเวลาแล้วน้องน้องเอ๋ Heavy Ball ไม่รู้จับได้ไหมแต่ Ultra Ball น่าจะชัวร์กว่ามันตัวใหญ่อยู่นะมันตัวใหญ่อยู่นะ Heavy Ball น่าจะจับได้มั้งตัวมันดูใหญ่อยู่นะเฮ้ยมันสามได้ผมว่า Heavy Ball จับได้เว้ยไอเนี้ยอ้วน <laughs> ไอนี้อ้วนจับติดชัวร์ไอเวนี่หนักชัวร์จับซี่เรียบร้อยโอ้โหไอ้นี่ตัวใหญ่จับติดผมบอกแล้ว Heavy Ball เนี่ยนะโปเกมอนไหนตัวใหญ่มึงโดนกูแค่นั้นแหละแล้วสำหรับเลจิเลคินะครับผมคือการที่มันจะเกิดสามารถเกิดจาก man-made ได้นะครับคือว่าเราสามารถที่จะเอาบล็อกเนี่ยมาวางให้เป็นฐานหรือว่าเป็นแบบแนวบ้านนะครับแต่ไม่ต้องปิดหลังคาไว้แล้วเจ้าเลจินี่ก็จะเกิดเองมาในที่ที่เราทำการสร้างขึ้นมาพิเศษเพื่อสำหรับมันโดยเฉพาะนะครับผมอ่าเขาเรียกว่า man-made นะเพราะฉะนั้นเราสร้างฐานกันดีกว่านะฮะอืมมากูโคตร man-made ตอนเนี้ย human made เลยบอกเลยดูดิมันจะเกิดไหมอุตส่าห์สร้างพื้นให้ทุบต้นไม้ให้ด้วยอะผมสร้างพื้นที่ให้โคตรใหญ่ขนาดนี้นะถ้ามันยังไม่เกิดอีกกูพอกูทิ้งมึงนะครับผมคงต้องทิ้งมาแล้วนะฮะ yes และในสุดมันก็เกิดครับทุกคนครับนี่จากที่ผมเดินออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งเลจิเลคีเกิดแล้วโอ้โหต้องสร้างเป็นขนาดใหญ่ขนาดนั้นมันถึงจะเกิดให้ผมนะไอ้หนูโดนเวลสี่สิบอ๋อเวลสี่สิบอย่างนี้ก็แน่นอนครับ level ball ฮะคงไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ False Swipe ไปเบาๆโอ้โห False Swipe ที่เกือบตายมาครับผมว่าเปลี่ยนเป็นตัวลาปัสก็คงไม่น่าตายแหละครับถึงมันจะเป็นตัวไฟฟ้าก็ตามไม่เจ็บไม่เจ็บหนักไม่เจ็บหนักพูดงี้ดีกว่าร้องเพลงไปโอ้โหไอชิบเพลงแล้วมันทำ paralyze ผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงร้องเพลงไอ้หนุ่มลาปัสเองต้องร้องลาปัสเอออย่างนั้นแหละไปครับถึงเวลาจับ level ball ครับก็คงต้องง่ายๆครับ level ball จับก็คูณคูณสี่ครับนอนๆโอ้ย level ball ยาวๆครับ level ball แค่สี่สิบอ่ะก็คงต้องแบบชิวๆอ่ะเนาะเออสามโอ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะไม่ติดเฉยไม่ติดเฉยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเป้าหนุ่มเกินไปเป้าหลับไป level ball ยาวๆอ่ะไอตัวเนี้ยถ้าเกิด level ball ไม่ได้ผมต้องเอา Heavy Ball จับเลยผมคิดว่าตัวนี้หนักผมคิดว่าไอ้นี่อ้วน <laughs> ผมผมคิดว่าไอ้นี่หนักเออ มาลอง Heavy Ball ดูเผื่อมันหนักแต่มันน่าจะหนักจริงอุ้ยหลุดหรือวะตาเดียวไม่น่าหนักแล้ว level ball นี่แหละดูดีสุดละ
A few moments later.
โอ้ผมฆ่ามันทิ้งก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอไปเอาบอลมาเพิ่มก่อนไม่น่าไหวว่ะเอาจริงๆทุกคนผมพูดเลยจับยากจัดโอเคผมอะมี Master Ball ที่บ้านลูกหนึ่งเว้ยนะผมก็เลยแบบแต่ผมไม่ได้ใส่ไม่ได้กล่องบอลใช่ป่ะผมแบบเก็บไว้กะว่าแบบจะไม่เอาไว้จับไปตัวอะไรโง่ๆกะว่าเอาไปเล่นกับอาเซอุสหน่อยแต่ผมคิดว่ากับตัวนี้ต้อง M Ball เท่านั้นไม่งั้นไม่น่าติดนะครับโอเคลาปัสตายผมว่าต้องและมา M Ball ไปยอมตัวไฟฟ้า เป็นการลงทุนที่ดีถ้า M Ball มึงหลุดนะกูกูด่านะบอกให้โอเคครับโอ้โหผมว่าลงทุนดีอยู่นะใช้ M Ball จับตัวนี้มิวทูปรากฏใน The End Biome อ๋อเดนเดนเดนอยู่ใน Den <laughs> ก็งงอยู่ที่ทูปรากฏได้ไงโอเคตอนนี้โปเกมอนใน The End ผมก็จับครบแล้วต่อไปต้องไปจับโปเกมอนใน Nether ให้ครบนะครับโอ้ยแค่ The End แม่งก็ผ่านบอลไปโคตรเยอะ Nether จะขนาดไหนคิดดูเดี๋ยวผมต้องไปหาบอลเพิ่มก่อนอันดับแรกโอเคครับมาตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฟาร์มมาในระดับหนึ่งนะครับและในที่สุดนะครับเจ้าเลจิเล็กคิของผมนะครับก็ถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นระดับมหาเทพนะครับพอเลเวลตันที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับเป็นตัวแรกของผมนะครับที่เลเวลตันร้อยดิผมบอกแล้วผมจะปั๊มโปเกมอนสายฟ้าเว้ยเพราะว่าแบบผมไม่สามารถที่จะเอาโปเกมอนธรรมดาไปสู้ได้เลยคือผมต้องเช็คโปเกมอนสายฟ้านะครับโปเกมอนสายฟ้าผมนี่คืออันดับโนหนึ่งต่อไปเมื่อมันเลเวลตันร้อยนะครับผมจำไม่ผิดนะผมจะมีอุปกรณ์หนึ่งอะ item หนึ่งที่แบบว่าเมื่อเลเวลโปเกมอนมันตันร้อยอะมันจะทำการนี่ครับมันจะทำการเพิ่มนี่ Max Fun of หนึ่งในก็คือมันทำการ up ไอ วี ของผมนะครับให้กลายเป็นตันอันนึงนะครับผมผมอยากให้อะไรตันนะครับสิ่งที่ผมอยากให้ตันก็คือ Special Attack นะครับคือมันอะสามารถที่จะให้ผมอะตันได้อันนึงหรือว่าแบบตันเป๊ะไปเลยนะครับผมจะให้ Special Attack ของผมตัวนี้ตันเลยนะครับผมเรียบร้อยครับโอเคบอลเราก็ฆ่าบอลมาเยอะมี Park Ball Master Ball เยอะมากเพื่อทำการไปจับโปเกมอนที่อยู่ใน Nether นะครับนะไปมุ่งหน้าสู่ Nether กันดีกว่านะครับโอเคครับซึ่งโปเกมอนที่จะเกิดในนรกนะครับจะมีอยู่สองตัวนะครับผมก็คือมาชาโดนะครับอ่ามาชาโดโปเกมอนความมืดเนาะกับเลจิดราโก้เลจิอีกแล้วรักและก็เกลียดมันไปในตัวจริงๆเลยนี่ไงมาชาโดเกิดแล้วโอเคต่อไปครับหาว่าน้องเกิดตรงส่วนไหนของโลกอยู่ใน Hell Biome แต่ผมไม่รู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนปกติมันน่าจะไม่เกิดไกลจากคนมากนะครับเกิดก็เกิดใกล้ๆนี่แหละนะผมอาจจะหามาชาโดไม่เจอก็ได้คือผมพยายามหาแล้วนะมันไม่เจอเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันใกล้ที่ที่มีลาวาเยอะนะครับจะมีฮีทเลนเกิดนะครับผมฮีทเลน Heavy Ball น่าจะจับได้นะตัวน่าจะหนักอยู่เนี่ยๆผมขอทำพื้นแบบใกล้ๆลาวาให้เขาหน่อยเผื่อเขาจะได้เกิดในพื้นที่ผมพื้นที่ที่ผมทำนะเผื่อพื้นที่มันเล็กเกินไปเขาเกิดไม่ได้นะครับแบบอ่าทำพื้นกว้างให้นิดนึงนะเผื่อพี่ก็อยากเกิดแถวนี้ นี่ไงอ๋อเลจิดาโก้เกิด <laughs> ฮีเลนไม่เกิดอันนี้เกิดอ่าได้ได้ได้จับได้จับได้จับได้เขาเรียกว่าพอคุยกันได้อยู่ครับแล้วน้อยเสร็จแล้วก็รับปัดไปซิงสักที ร้องเพลงสักรอบครับต่อไปก็บอล Heavy Ball น่าจะจับได้นะครับไม่มั่นใจเหมือนกันแต่โอกาสน่าจะได้อยู่ตัวนี้น่าจะหนักเรียบร้อยครับจับติดโอ้โห Heavy Ball ธรรมดาโดนไป Heavy Ball จับติดไปต่อไปรอฮีเลนนะฮะโอ้โหรอฮีเลนแหละเนาะฮีเลนน่าจะเกิดแบบที่มันเป็นฮีเลนอย่างเดียวอะน่าจะเป็นลาวาอะแถวนี้ก็ได้แถวนี้แถวนี้แถวนี้ผมว่าแถวนี้น่าจะมีโอกาสเกิดเนี่ยมันขึ้นว่าฮีเลน spawn อ่ะ in hell biome ซึ่งแปลว่ามันอ่ะจะเกิดอยู่แถวนี้ แต่ผมต้องหามันก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนของ hell biome นะครับก็คือแถวนี้แหละแต่ต้องหาก่อนนะว่ามันอยู่ไหนผมอะได้ยินเสียงฮีเลนอยู่ข้างล่างนี้ผมมั่นใจว่ามันต้องอยู่ข้างล่างนี้อ่ะคือแบบเสียงมันชัดเจนว่ามันเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงป่ะเสียงไปข้างล่างนี้เลยเว้ย สรุปแม่งอยู่ใต้ลาวาเอ้าเอาไงเอากันนี่ไง โอ้โหมึงอยู่ใต้ลาวาใครจะหามึงเจอกูโทษท้ออ่ะแบบผมต้องเปิดเสียงสุดอ่ะเพื่อหามันอ่ะผมว่าไอ้เชียวต้องอยู่ใต้ลาวาพ่อมึงใครจะหาเจอวะถามจริงผมยอมตายเลยนะผมพูดเลยผมยอมผมยอมตายอ่ะรอบเนี้ยเพื่อให้ได้มันมาผมยอมตายอ่ะ โคตรได้คุณกิตอ่ะใครจะหามันเจอครับพี่อย่าขี้พอเรียบร้อย ต่อไปลาปัดร้องเพลงหน่อยจับพี่หนักนี่หน่อยให้พี่บอลไปครับโอ้โหพี่คือคือคือดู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  แล้วมันอยู่ใต้ลาวากันหมดเลยกูถามจริงใครจะจับมึงได้อ่ะจับได้ ไปจับเสร็จก็ <laughs> ชาวพนักกิจพอดีครับโชคดีครับที่เรามี warp กลับมาอยู่ไม่งั้นผมตายไปแล้ว เบลยิ่งเยอะๆอยู่นะกูไม่จับมันก็ได้เอาจริงๆโอเคครับตัวสุดท้ายคงต้องเป็นมาชาโดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่เราต้องจับและอยู่ต่าง biome เฮ้ยนี่ไงมาชาโดโอเคครับเบลเจ็ดสิบก็น่าจะคุยกันได้อยู่มั้งมันเป็นธาตุคือมันเป็นธาตุที่ผมไม่สามารถที่จะใช้ False Swipe ได้อันนี้คือสิ่งที่ผมกลัว X-Scissor ก็กลัวแรงไปอ่ะอันดับแรกคือผมต้องรู้ก่อนว่าผมไม่สามารถใช้ False Swipe ใส่มาชาโดได้ครับก็ทำให้มันมันอาจจะเกิดอันตรายกับเกิดขึ้นกับมันก็ได้ถ้าผมใช้ท่าผิดประเภทอ่ะ Water Pulse ไม่น่าจะเป็นอะไรมากอืมเลือดแดงพอดีซิง ลอง ทำไมมันตายอ่ะ เมื่อกี้ผมซิงใส่มันแต่มันตายผมว่านะตัวเนี้ยเอ็มบอลเท่านั้นชัวร์เกิดที่เก่าครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมยัดเลยแล้วกัน ไปให้มันจบจบเรียบร้อยมาชาโดกลับบ้านได้แล้วครบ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 ครังครบครังไอ้น้องถึงเวลาปิกบ้านเฮาก็เอ็มบอลนี่แหละนะครับถ้าจับยากจะได้ไม่ต้องวุ่นวายมากนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ถือว่ามีโปเกมอน legendary เพิ่มเข้ามาเยอะอยู่นะครับก็จะเป็นฮิตเลนใช่ไหมฮิตเลนมาชาโดก็เท่านี้นะครับประมาณนี้ที่เราไปจับมาอันนี้ก็จะเป็นเลจิอู้เลจิดราโก้โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมไปละ bye แค่นี้ก่อนแล้วกัน